คือผมพยายามตั้งใจซ้อมให้มันเยอะที่สุดอ่ะ พอเรารู้ว่าชกกับคนไหนเราก็จะพยายามแก้เกมณจุดนั้นมา
ครับ
ต่อยกับเขาอะครับ
นะแล้วก็เท่าที่ทราบมานี่ทางกุหลาบดำก็ไปทำค่ายมวยของตัวเองด้วย
ใช่ครับ
นะฮะตอนนี้เป็นไงฮะเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็ตอนนี้ก็ เด็กๆเข้ามาเรียนมวยเยอะครับช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงปิดเทอมครับก็เด็กๆให้การสนใจเยอะครับเพราะว่า เอาง่ายๆคือเขาดูผมแบบเป็นตัวอย่างอะครับอย่างเงี้ยเป็นไอดอลคือแบบว่าเขาบางคนเขามาซ้อมเขาบอกว่าเขาอยากเดินในเส้นทางเหมือนผมอย่างเงี้ยคืออยากไปต่อยให้เก่งๆแล้วก็เข้าไปต่อยในเมืองกรุงอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม อ่าฮะเราก็ถือเป็นแบบอย่างของเขาว่างั้นเถอะนะครับเราก็ต้องซ้ำ
ใช่ครับก็พยายามสนับสนุนเขาครับ
เออเขียวครับปกอย่างปกติมันนักมวยไทยมันหาได้น้อยนะนักมวยประเภทแบบ one punch knockdown อ่ะคือหมัดเดียวน็อกอ่ะ
ครับ
คุณก็เป็นหนึ่งในนั้นที่หาได้ยากช่วยบอกเคล็ดลับหน่อยครับว่าการที่หมัดหนักเนี่ยมันต้องทำยังไง
คือ ต้องต่อยให้สุดหมัดครับแล้วก็ ต่อยให้เข้าจุดอะครับ ที่ผมต่อยคือผมจะมองคู่ชกผมจะมองจุดไหนต่อยแล้วมันโฟกัสเลยอะครับคือมันลุกไม่ได้อะเราจะมองในจุดนั้นนะครับ แล้วก็เวลาต่อยเราต้องมีเทคนิคการต่อยครับคือต้องต่อยให้สุดหมัด
อือหือ
มีคู่ต่อสู้คนไหนครับที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นชัยชนะคุณชนะเขานะแต่เป็นการชนะน็อกที่ยากลำบากมากมีไหม
ครับ ก็ยัง คิดไม่ออกครับเพราะว่าต่อยมามันก็ เท่าๆกันทั้งหมดอะครับ
อย่างจอห์นลีเคอร์เนี่ยมี fight rematch เป็นไงครับคิดว่าไง
ก็ถ้าเขาประกบเจออีกครั้งก็พร้อมครับพร้อมที่จะเจอครับ
ครับ
นี่ยังสร้างสถิติต่อไปฮะไม่แพ้ต่างชาติ
ใช่ครับ ครับ
ของเวทของกุหลาบดำนี่ประมาณเท่าไหร่135หรือ145สบายสบาย
145ครับ
ถือว่าโอเคแล้วพิกัดนี้
ครับ
นี่เป็นต่างชาติคนที่เท่าไหร่ละจำได้ไหม
ไม่ได้นับเลยครับ
ไม่ได้นับ
ครับ
ถึง10ไหม
น่าจะใกล้เคียงครับ
โอเคอ่ะ
ครับผมฝากถึงแฟนคลับ FC หน่อยฮะ
ก็ฝากขอบคุณแฟนมวยทางบ้านนะครับที่ส่งกำลังใจแรงเชียร์มานะครับแล้วก็แฟนมวยที่ในสนามครับที่มาเป็นกำลังใจให้ผมวันนี้นะครับวันนี้ผมก็ ทำได้แล้วครับนำชัยชนะ กลับมาฝากกับ แฟนมวยแล้วก็ FC ทุกท่านครับก็ฝากติดตาม ไฟต์ต่อไปครับว่าผมจะเจอกับใครครับฝากเชียร์ด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณครับกุหลาบดำครับ ไฟนี้แทบจะไม่เจ็บตัวเลย
ไฟไหม จะไฟไหมคุณจะลองสักไฟไหม
จะลอง
เฮ้ยอย่าหนีดิอย่าหนีอย่าบินเวทหนีดิ
ยื่นหมัดซ้ายเลย